วิธีการเช็คเงินค้างในบัตรสวัสดิการเก่านะครับ คือบางคนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าบัตรสวัสดิการของเรามีเงินเข้ามาแล้วเราก็ไม่ได้ไปเช็คว่าเงินมันค้างหรือเปล่า มันอาจจะมีเงินสดที่สามารถกดได้ที่ทางภาครัฐให้มาแล้วเราใช้ไม่หมดนะครับ อาจจะเหลือ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บาทอย่างเงี้ยไม่สามารถกดที่ตู้ได้ เราก็ไปฟังฟังผลก่อนว่าเงินเราเหลือเท่าไหร่ แล้วเราก็ดำเนินการไปรูดนะครับ มันสามารถไปรูดกับร้านค้าได้นะครับสำหรับเศษเงินนะครับ บางทีเหลือ สามสิบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยไม่มันกดตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ได้เราก็ไปรูดซื้อสินค้าได้นั่นเองนะครับ วิธีการก็คือโทรไปนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วกด สาม กด สาม เสร็จให้กด หนึ่ง นะครับ พอกด หนึ่ง เสร็จก็ให้กดเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบหก หลักนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดรหัสนะครับ หก หลักเข้าไป ก็คือรหัสที่ใช้สำหรับเข้าบัตรนั่นนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอฟังยอดเงินนะครับ รอฟังยอดเงินว่าเงินในบัตรของท่านเหลือเท่าไหร่ แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยนะครับ ก็กดใส่บัตรเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดรหัสนะครับ หก ตัวเข้าไปนะครับ เมื่อกดรหัส หก ตัวเข้าไปแล้ว ให้ท่านเลือกที่เมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วกดที่ขอดูยอดเงินคงเหลือ เพื่อเช็คว่าเงินที่ค้างอยู่ในบัตรของท่านในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีเงินอะไรที่เข้ามาบ้าง และเงินอะไรที่ค้างมาบ้าง ถ้าเช็คดูแล้วเหลือ สามสิบ สี่สิบ ไม่สามารถกดได้ แต่ถ้ายอดเงินเกิน หนึ่งร้อย บาท ท่านสามารถกด หนึ่งร้อย บาทออกมาได้นะครับ ก็จะได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาทออกมานะครับ แต่ทีนี้ส่วนใหญ่จะเหลือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทหรอกนะครับ แต่เราก็ไปเช็คก่อนว่ามันเหลือเท่าไหร่ ทีนี้ก็นำเงินที่เหลือส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับไปใช้รูดซื้อสินค้ากับทางร้านค้าได้นะครับสำหรับคนที่ถือบัตรเก่าอยู่นะครับ อันนี้ก็มาฝากกันนะครับสำหรับวิธีเช็คยอดเงินนะครับ ซึ่งท่านหลายคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าว่ายอดเงินมันวิธีการมันเช็คอย่างไรเนาะนะครับ แต่ทีนี้พอเงินมันเหลือไม่ถึงที่สามารถจะกดออกมาจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ ท่านก็จะต้องดำเนินการไปใช้เงินในการรูดซื้อสินค้าตามร้านค้าให้เสร็จสิ้นแล้วเสร็จนั่นเองนะครับ คนถามว่าวันพรุ่งนี้นะครับ คนที่ถือบัตรเก่าอยู่ก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ต้องขอแจ้งตรงนี้เลยว่าสิทธิ์ต่างๆนะครับ ท่านก็ยังได้รับเหมือนเดิม ก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ได้รับ สองร้อยถึงสามร้อย นะครับ ค่าแก๊สนะครับ เดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ยังได้รับ หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิม ค่าเดินทาง ห้าร้อย บาทยังได้เหมือนเดิมนะครับ และเงินเข้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าน้ำส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ค่าไฟส่วนลดไม่เกิน หนึ่งร้อย อ่ะ สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ก็ยังได้รับเหมือนเดิมนะครับ วันที่ ยี่สิบสองเงินผู้พิการนะครับ ก็ยังมีการเติมให้เหมือนเดิมคือ สองร้อย บาทนะครับ สำหรับคนเก่า ยังใช้ได้ต่อและเราจะต้องดูว่าในมีนาคม โครงการใหม่เสร็จหรือเปล่าแต่ถ้าโครงการใหม่ดำเนินการไม่เสร็จคนเก่าก็อาจจะมีสิทธิ์ได้รับในช่วงเดือนมีนาคมไปต่อนั่นเองนะครับต้องรอว่าเดือนกุมภาพันธ์ดำเนินการต่างๆการประกาศผลการยืนยันตัวตนอะไรต่างๆมันเสร็จเรียบร้อยหรือเปล่านะครับต้องรอฟังตรงนั้นด้วยนะครับสำหรับคนเก่าอย่าเพิ่งทิ้งบัตรเก่านะครับอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนให้มันพ้นเดือนกุมภาพันธ์ไปก่อนและรอเขาประกาศก่อนว่าเดือนมีนาคมบัตรใหม่หรือใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนเนี่ยนะครับในโครงการใหม่เนี่ยเริ่มดำเนินการได้วันที่หนึ่งท่านก็ค่อยอทำอย่างไรก็ได้กับบัตรเก่านะครับเขาอาจจะเรียกคืนหรืออะไรต่างๆต้องเก็บไว้ก่อนนะครับทีนี้จะพาไปดูนะครับว่า